คนโตนี่13ขวบอยู่ป.6 นะครับ ชื่อน้องพีทนะครับ อีกคนหนึ่งน้องการ11ปีนะครับอยู่ป.5 แล้วก็น้องกิ่งอายุ10ปีอยู่ป.4 คือชีวิตเดือดร้อนยากลำบากยากจนมาก
ใช่ค่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานรับจ้างได้วันละ300บางวันไม่มีคนจ้างก็ไม่มีเงิน
เห็นไหม ก็ต้องไปขอข้าวขออาหารแบบหมดอายุจากร้านอาหารร้านสะดวกซื้อมาให้ลูกๆกิน
ค่ะ
นี่โอ้โหแล้วเคราะห์ซ้ำ เข้าไปอีกนะฮะคือล่าสุดเนี่ยพบว่า ลูกชายเนี่ยคนโตเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งสมองเข้าไปอีกฮะ
ค่ะ
น้องพีทนะครับ ตอนนี้ พอสังคมทราบข่าวนะฮะว่าโอ้โหครอบครัวนี้แล้วก็เด็กๆหรือว่าคุณแม่เนี่ยลำบากขนาดนี้เนี่ยตอนนี้น้ำใจคนไทยนะครับ ระดมกันช่วยเหลือเยอะทีเดียวนะครับ นี่คุณนิตยานะครับ อยู่ที่บ้านของคุณนิตยาภูลสวัสดิ์นะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่6บ้านเขาน้ำเพชรนะฮะคุณแม่กับลูกๆทั้ง3คนนะฮะคุณแม่ชื่อนางสายฝนพึ่งศิลป์อายุ45ปีนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่นิตยาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหมู่6ที่บ้านเขาน้ำเพชรที่กำแพงเพชรเนี่ยก็ ใจดีมากนะครับนี่ช่วยเหลือครอบครัวนี้ด้วยการ ยกที่ดินให้50ตารางวา ตั้งแต่ปี59นะครับเพราะอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้บ้านลุงของเด็กเวลาแม่เด็กไปทำงานเนี่ยลุงจะได้มาดูแลหลานได้นะแล้วก็ช่วยประสานอำเภอขอบ้านโครงการหลวงให้สร้างบ้านและให้อยู่ในที่ดิน50ตารางวาแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ใช่ค่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยนะคะที่ช่วยเหลือแล้วก็ประสานให้
เห็นไหม ไม่งั้นลำบากกว่านี้แน่ๆนี่ฮะ บ้านอยู่ที่หมู่6ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผู้ใหญ่ให้มาอยู่ตั้งแต่ปี59อ่ะ
ค่ะ
นะฮะ คือสามีเนี่ย ทิ้งไปตั้งแต่ลูกยังเล็กๆครับปัจจุบัน คุณสายฝนก็รับจ้างขุดมันเก็บมัน รายได้วันหนึ่งค่าจ้างเนี่ยก็
ใช่
แล้วแต่นายจ้างเขาจ้างเนี่ยแหละฮะก็ตกวันละ300บาท
ทำยังไง ดิ้นรนหาเงินรักษาลูก
ก็ให้เงินลูกไปเรียนหนังสือให้ไปคนละ10 บาท
กู้หนี้ยืมสินก็ไม่รู้จะไปกู้ที่ไหน
วันไหนไม่มีงานต้องไปรอเก็บอาหารหมดอายุตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านอาหารที่คนกินเหลือเอามาให้ลูกๆกินประทังชีวิต
ก็ไม่มีใครก็ให้เรา เป็นมะเร็งเนื้อร้ายในสมองจ้ะ
นี่แกเล่าไปก็ร้องไห้ไป
เขาจะส่งตัวแต่เราไม่มี
ใช่ค่ะ
ที่ทุกข์หนักก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับน้องพีทลูกชายคนโตอายุ13 ปีตอนนี้เรียนชั้นป .6 เนี่ย
เงินที่จะพาลูกไป หมอบอกว่าในเคสของน้องถ้า
ป่วยฮะพอไปตรวจไปตรวจมาเป็นมะเร็งสมอง
น้องได้รับการรักษาน้องก็จะอยู่ได้ถึง1 ปี
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าน้องมีโอกาสจริงๆก็คือน้องรอด
ก้อนเนื้อนี่ใหญ่ขนาด5 เซนติเมตร หมอบอกเดี๋ยวส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬา
เพราะตอนนี้น้องเป็นเบื้องต้น
ค่ะ
แต่แม่ไม่มีเงินที่จะพาลูกไปตอนนี้
จะไป 22 พฤษภาคมนี้ ก็ไม่มีเงินค่าเดินทางอีก คือเอาละการส่งต่อการรักษามันอาจจะ เบิกได้ โรงพยาบาลรัฐอะไรพวกนี้แต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย
แม่ไปหาเก็บของหมดอายุ มาให้ลูกกินช่วยให้น้องมีเงิน
ค่าเดินทางค่าดูแลกัน หรือบางยาบางอย่างมันเบิกไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไปรักษาตัวด้วย แม่ไม่รู้ว่าแม่จะทำอยากให้ลูกอยู่กับแม่
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรานำเสนอชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ไปนะครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่พม.นะฮะแล้วก็นายกเทศบาลตำบลคลองแม่ลายด้วยผู้นำท้องถิ่นด้วยนะครับตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วย นี่วันนี้ไปกันเยอะเลยนะฮะไปเยี่ยมไปดูแลครอบครัวนี้นะครับ แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้ด้วยให้เด็กๆเนี่ยจะได้เรียนหนังสือ หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่จะประสานกับสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรคอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลน้องพีทด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเสนอทำเรื่องให้เป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ น้องพีทคนโต
อืม
13 ขวบป.6 นะ
ค่ะ
นั่งเสื้อแดงอยู่ข้างหลังใช่ไหม น้องอีก2 คน ก็ยังมีธารน้ำใจหลั่งไหลมาช่วยเหลือนะฮะโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะฮะที่ให้อยู่เนี่ยที่ดินที่บ้านเนี่ยของผู้ใหญ่นิตยาเนี่ยฮะบอกว่าตั้งแต่เป็นข่าวขึ้นมานี่โอ้โหรับโทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ขาดสายเลยนะครับทั้งมาขอที่อยู่เพื่อจะส่งของมาให้ครอบครัวนี้หรือขอเลขที่บัญชีเพื่อโอนเงินช่วยเหลือ ตอนที่เราไปคุยด้วยแล้ววันนี้ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ลูกเขา
โทรศัพท์ของผู้ใหญ่บ้านนี่แบบโอ้โหสายเข้าไม่หยุดเลยนะฮะ
เขาก็
นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เพิงตรงนู้นอยู่บ้างเพิงตรงนี้อยู่บ้าง แล้วก็
อ๋อเบอร์ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วมีบ้านเลขที่ของคุณสายฝนไหมคะ
มีจ้ะมีจ้ะเขามีความลำบาก ก็เลยตัดสินใจยกให้เขา ครึ่งงาน50ตารางวายกให้เลยจ้ะยกให้เขาเลยมีความสำคัญตรงที่ว่าสงสารเด็ก พ่อแม่ยังไม่กลับก็จะได้เดินกลับบ้านได้ แล้วก็มี พี่น้องอยู่ตรงนี้บ้าง พอเย็นลงก็จะได้ดูแลหลานได้บ้าง
ยอดเงินบริจาคช่วยเหลือล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เขายังเล็กๆอยู่เลยเมื่อสมัยพศ
มีผู้ที่ใจบุญมีน้ำใจช่วยเหลือครอบครัวนี้นะฮะ4แม่ลูกนะครับอันนี้ยอดล่าสุดในเวลา
เขาก็
17:45 น.ที่ผ่านมานะครับ 862,467 บาทกับอีก63 สตางค์
ค่ะ
จากตอนแรกที่มีแค่100 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
นะฮะตลอดทั้งวันก็มีผู้ที่นำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งนะครับน้ำดื่มนะมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือนี่ฮะรอยยิ้ม
อืม
คือคนเราให้ได้ยิ้มบ้างก็ยังดีนะ
ใช่เมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวไปตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไปอะค่ะ ทั้งครอบครัวกอดกันก้มหน้าแล้วร้องไห้คือภาพแตกต่างจากวันนี้เลยนะพี่อุ๋ย
นี่
วันนี้เริ่มมีรอยยิ้มเพราะว่าได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเมื่อวาน
อันนี้ภาพเมื่อวานเอาขึ้นแฟ้มภาพไว้ให้หน่อยวันนี้ภาพเมื่อวาน
ก็ก้มแล้วร้องกันทั้งครอบครัวค่ะ
แล้วน้องพีทมะเร็งสมองอะ
ใช่ค่ะ
เอาละยังไงน้องพีทก็ต้องสู้ต่อในการรักษาโรคมะเร็งสมองแต่ขอดูภาพวันนี้หน่อย
วันนี้เริ่มมีรอยยิ้มมีกำลังใจขึ้น
มีภาพวันนี้ไหมขอดูภาพวันนี้หน่อย ภาพวันนี้มีไหมฮะ
นี่เห็นไหมน้องยิ้ม
นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่น้องพีทยิ้มเห็นไหม
ใช่
นี่ ใส่เสื้อปีศาจแดงแมนยูด้วย
<laughs>
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเอาเสื้อแมนยูไปให้น้องพีทหน่อย
ใส่เอาใจพี่อุ๋ยเหรอ <laughs>
หลังจากห่อเหี่ยวจากเมื่อคืน
เป็นกำลังใจให้น้องจริงๆ
แพ้อาร์เซนอลอีกแล้ว นี่อันนี้คือผลการเรียนของเด็กๆนะฮะ
น้องๆเรียนเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่ฮะอย่างน้องพีทป .6 เนี่ย เกรดเฉลี่ยนี่ 3.19 3.63 เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยคือของน้องการนะอยู่ป .5 น้องกิ่งป .4 นี่ 4.00
โอ้เกรดสี่หมดเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กได้มีโอกาสในการเรียนต่อนะกินอิ่มนอนหลับ
ก็จะมีอนาคตที่ดีค่ะ
ใช่ไหม เด็กๆทุกคนเขาก็สัญญาว่าเขาจะตั้งใจเรียนนะครับ ส่วนคุณสายฝนที่เป็นแม่บอกดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่สุดในชีวิตแล้วไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตนี้เนี่ย
จ้ะ
คือมันจะมีคนช่วยเหลือมากขนาดนี้นี่ฮะเพราะไม่ได้คาดหวังว่าต้องได้มากได้น้อยได้เท่าไหร่อะไรยังไง
มัน
คุณสายฝนบอกเดิมเนี่ยตั้งใจขอแค่แต่ละวันเนี่ย ไม่ต้องไปหาของหมดอายุอาหารหมดอายุมาให้ลูกกินก็พอ
คืนนี้นอนก็ร้องไห้นะ เราคิดเสมอ
ขอบคุณผู้ใจบุญค่ะ
ขอบคุณพี่ ใจบุญที่ช่วยเหลือครับ
แต่หลังจากนี้ก็คือตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจเรียนค่ะ
ตั้งใจเรียนครับ
แล้ว ถ้าโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นอะไรกันบ้างเนี่ยลูก
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลน้องพี่อยากเป็นอะไรลูก
เป็นทหารครับ
เป็นทหาร
ปลื้มใจที่สุดในชีวิตไม่ขออะไร ขอแค่ให้ได้ช่วยเหลือชีวิตของลูก ความรู้สึกลึกๆข้างในของแม่ ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ยังมีจิตใจเมตตาและศรัทธากับลูกแม่ ขอบคุณค่ะ
มีคนเอาของมาให้ด้วยดีใจไหม
ดีใจมากค่ะดีใจที่ลูกจะไม่ต้องอดอ่ะ ดีใจจริงๆอ่ะ
จากนี้ต่อไปก็จะได้กินของดีๆแล้วนะพี่
จ้ะ
ของหมดอายุก็คงไม่ไปกินแล้วเนาะ
จ้ะ ปลื้มใจ
ส่วนผู้ใหญ่นิตยานะครับบอกว่าหลังจากที่
ไม่ขออะไร
thairath ทีวีนำเสนอเรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับก็มีคนที่มี
ขอแค่ให้ได้ช่วยเหลือชีวิตของลูก
แต่ประมาณ 1 ทุ่มเมื่อวานนะจ๊ะ
เมตตาใจดีเนี่ย ส่งความช่วยเหลือมาเยอะเลยซึ่งผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ขอสัญญาว่า
ก็ โทรเข้ามา เยอะมากเลย
จะเป็นคนประสานแล้วก็ดูแลครอบครัวนี้
บางทีก็รับสายไม่ทันบ้างทันบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะ
ให้ดีที่สุด
ค่ะ
คะ
นะเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจัดการเรื่องเงินบริจาคที่มีคนบริจาคมาให้นะครับ
ดีใจที่ เมืองไทยเรายังมีคนใจบุญ
จะได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่บริจาคช่วยเหลือนะครับ จะทำด้วยความซื่อตรงแล้วก็ซื่อสัตย์เรื่องเงินบริจาคกำลังอยู่ในระหว่างการหารือกันว่า จะเอาให้ถึงยอดเท่าไหร่ตรงไหนแต่คาดว่าจะปิดรับบริจาคไม่เกินวันศุกร์นี้เอาแค่พอครอบครัวนี้ได้อยู่กินอย่างไม่ยากลำบาก
ค่ะ
แล้วก็มีเงินพอสำหรับการให้ลูกชายคนโตคือน้องพีทเนี่ย มารักษาตัวให้หายจากมะเร็งสมอง
อืม
เดี๋ยว22พฤษภาคมต้องมาที่โรงพยาบาลจุฬานะ
ค่ะ เราขอส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัวนี้นะคะและเราก็ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญนะคะส่งต่อความช่วยเหลือไปถึงครอบครัวนี้ด้วย
ครับ